ต้นซูมเมอร์แพมเพิร์ดว่ายน้ำสำหรับเจ้าตัวน้อยว่ายสบายซึมซับเร็วเพิ่มปริมาณ6ชิ้นซื้อเลยเอาเท่มจากกระตวันนีนะ้ค่ะโอเคอเครับ ครับ,บผมวันได้จากคุณดาราวันนี้พี่แอ้มพูดอะครับครับผมวันนี้ก็ได้รางวัลละครฮอตซูมจอแตกนะครับมผมก็ต้องขอบคุณทางรางวัลด้วยแล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนนะครับผมของละครเรื่องโซเวีรนะครับผมขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางสถานีช่องเส็จเองนะครับผมแล้วก็ค่ายนีโนโบาเทอร์นะครับก็จริงๆแล้วอยากจะ แสดงความดีใจกับทุกคนนะครับผมที่มีส่วนเกี่ยวข้องในละครเรื่องซั่วเวรีนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพี่หนิงพี่โนโ่หรือว่าทีมทีมงานต่างๆทีมนักแสดงต่างๆครับก็วันนี้เดี๋ยวเราเอารางวัลไปให้ครับผมทยเหนหื่นอยไปพอจาว่าจทุมกทาทำงานทยเหน,หนหื่อยด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นกําลังใจให้กับพวกเรา อย่างที่ผมบอกกับทุกคนเลยว่าโซเวลีเนี่ยเป็นละครครอบครัวจริงๆเราทําด้วยใจจริงๆทําด้วยความความสนุกความอยากจะทําแล้วก็อยากถ่ายทอดให้กับแฟนๆได้ดูแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่ร่วมโหวตให้ละครเรื่องโซเวลีได้รางวัลนี้ด้วยครับก็เอาไปฝากน้องมุณไปเลยเนาะครับผมคุณแม่คุณแม่หนิงครับผมเอาไปให้แม่หนิงก่อนนะแม่หนิงก่อนเผื่อเผื่อจะมีนัดกันกินของกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดไปบ้านน้องมาบ้านแม่มาบ้านนนนี่อากาศดีมากครับช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยแหละไม่ว่าจะเป็นน้ําตกไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศต่างๆอยู่ในรีสอร์ทก็เย็นสบายครับเย็นสบายลงไปเจอคุณแม่ของมุกด้วยครับได้คําศัพท์อะไรเยอะมากครับอย่างอย่างน้หรอใช่ครับเขาก็จะมีแบบภาษาของเขาไม่ว่าเม็ดมะม่วงหิมะพานอะไรอย่างเงี้ยกาอยู่กาอยูน่ารักดีครับน่ารักดีเราก็ไปไปจริงๆแล้วเราไปถ่าย ไปถ่ายรายการกับพี่นิวารายการพอดีว่ามีลูกค้าให้ไปถ่ายก็ถือว่าเป็นโอกาสเราได้ลงไปเยี่ยมทางครอบครัวของ,ของมุคดาด้วยครับเข้าฝากฝังต้กงสัวจริงๆก็ช่วยกันดูแลกัน่นแหละครับเพราะว่าเรายังต้องแบบร่วมงานกันอีกยาวมาก <ừ> ทั้งเราอยู่ในช่องเดียวกันแล้วก็ยังเล่นละครร่วมกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับเราก็เขาก็ฝากว่า มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้พูดคุยกันได้ดูแลกันได้ในในรูปแบบนี้แหละมันมันกำลังน่ารักแล้วทําให้เราสบายใจมากขึ้นเลนไม่ใชการเข้าไปดูแลเราพอแม่เขาอานอุญาตเลยจริงๆแล้วเราก็ดูแลกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับรมีมีอะไรก็ปรึกษากันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรื่องของเขาเองอถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราสามารถที่จะพอช่วยได้ เราก็จะเข้าไปช่วยแล้วก็ส่วนตัวเราเราก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องแก้ไขที่มุกมองเห็นอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้ามาแนะนําให้ว่าช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองอะไรยังไงก็เป็นเรื่องปกติครับผมความคุณถาเกิดเกินหายไปยังไงจริงๆมันมันก็มันก็ยังมีบ้างครับถ้าเกิดว่ามันเล่นละครแล้วมันมีซีนที่มันทําให้เราเขินมันก็จะมีครับคุณแม่เรียกเข่มากเลยคุณแม่ก็เรียกน้องเข้มเรียกลูกชายเรียกอะไรไปก็เรียกปกติตามที่เราเรียกผมก็เรียกคุณแม่อะไรเงี้ย ร,รียกคุณแม่แมมจริงๆผมผมเรียกคุณแม่หลายคนแม่ๆๆเรา, <ๆ S 2> เ,ราเราด้วยความเคารพลแล้วเราเราอยากจะอ้อนอยากจะพูด<ม>พูดคุยมันมันเป็นช่องทางที่เราสามารถพูดกับเขาแล้วเข้าถึงเขาได้ง่ายก็คือเรียกคุณแม่ครับไม่ว่าใครที่ที่โตกว่าหรือว่ามีลูกมีอะไรที่เราเป็นเพื่อนที่เราเป็นเพื่อนกับลูกเขาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเราก็เรียกคุณแม่หมดสถานัแม่ขยันยังไไปเรื่อยๆครับเพราะอย่างที่บอกว่าเรายังเจอกันอีกอีกยาวนานยังมีอะไรที่ต้องแบบ มีอะไรแก้ไขกันกเยอะครับต้องเรียนรู้กันกเยอะครับยครับทำงานช่วยกันทํางานท่วงนี้ทุกคนก็ยังห่วงในเรื่องการทํางานว่าในละครเรื่องเรื่องต่อไปมันคอมเมดี้มันค่อนข้างที่ไกลตัวมุกหน่อยอะไรเงี้ยก็มีอะไรเดี๋ยวปรึกษากันขอคาแนะนําช่วยกันครับอยากที่ไปที่บ้านไดรีสนอนเขาเป็นไงครับมุกเขาดูแลเราดีเลยดีนะครับมันก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆใ,ให้กับผมด้วยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้วาดรูป ไม่ได้วาดภาพไม่ได้มีสีลป์เกี่ยวกับอะไรเงี้ยมุกก็มีอะไรก็ในรายการเขาก็จะช่วยสอนในเรื่องของการวาดภาพเราก็ได้รู้เทคนิคว่าเออเวลาวาดภาพแล้วอยู่กับการวาดรูปเนี่ยเราจะมีสมาธิหรือมีมีมีความรู้สึกว่าเราอยากอยู่กับมันอยากทามันเรื่อยๆอยากต่อเติมไปเรื่อยๆเยครับม,มีแผนจะไปอีกไหมไถ้าเกิดว,ว่าช่วงเวลาที่มันว่างหรือว่าหมอเจาะหรือว่าถ้าเกิดว่าเขามันมีแผนที่จะต้องลงไปก็ก็เดี๋ยววางแผนมนอีกทีครับ พีใหม่นี่มีทิปไปเที่ยวไหนกันบ้าไงไหมจริงๆต้องดูว่าเรามีงานไหมงานถ้าเกิดเราไม่มีงานตรงกันก็มีคุยกับพี่หนิงครับ<ไ>ว่าอยากไปทํานาคา<อ>ถ้าเกิดช่วงปลายปีอะไรอย่างนี้ครับไปบุญมาเลยวันที่เปล่าจริงอยากไม่ไม่ไม่อยากไปทําบุญ <c oughs> จริงๆแล้ว <c oughs> มีช่วงที่ผมไปก่อนแล้วพี่หนิงไม่ได้ไปเพราะว่าติดงานอะไรเงี้ยครก็มาลุ้นกันช่วงปลายปีเพราะว่าเราจะมีช่วงว่างในช่วงนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดงานไม่ได้อะไรเราก็จะนัดกันไปทําทําทิปแบบทําบุญกันอันนี่วนบุญแล้วชวนพี่หนิงครับ พี่หนิงพี่หนิงก็น่าจะเป็นเสาหลักในการชักชวนนักแสดงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคู่หนึ่งคู่สองคู่สามหรือว่าเพื่อนๆของพี่หนิงเองที่อยากจะไปร่วมหรือว่าไปลองเห็นสถานที่ใหม่ๆที่บริการอะไรอย่างเงี้ยโอเคขอบคุณครับ okay.